สวัสดีครับ วิ่งนอกลู่นอกทางใหม่แล้วครับ วันนี้ฮะผมเพิ่งได้ของเล่นชิ้นใหม่มาอีกแล้ว นี่ครับ ถุงเท้าพยุงข้อเท้านะครับ จากยี่ห้อ Zamst มีโอกาสได้คุยกับแอดมินของ Six Pack นะครับ เราก็เล่าปัญหาให้เขาฟังว่าผมเนี่ยใส่รองเท้า Hoka Profile X นะครับ แล้วก็ใส่แผ่นรองของ Zamst ยังมีอาการเจ็บ เนื่องจากว่า Hoka เนี่ยมันมีพื้นที่นิ่มอยู่แล้วนะครับ รวมถึงผมมีแผ่นรองแล้วด้วยเนี่ย พอใส่ถุงเท้าที่มัน support ไปอีกเนี่ย เท้าเราเนี่ยได้เจอสิ่งที่มันนิ่ม 3 ชั้นน่ะ มันค้นพบว่าการพยุงเท้ามันจะเสียรูปทรงครับ มันทำให้อาการเจ็บของผมไม่ดีขึ้น ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าถุงเท้าคู่นี้เป็นเหมือนอุปกรณ์การแพทย์ในช่วยในการฟื้นฟูเท้านะครับ จากการเจ็บรองช้ำหรือเจ็บพวกฝ่าเท้าเอ็นใต้เท้านะครับ เดี๋ยวเราจะมา ฮะ มันใส่และซักใช้ได้ประมาณ 40 ครั้งนะครับ ศักยภาพของการรัดเท้าจะดี แต่ว่าพอเลยจากนั้นไปก็ จะไม่เหลืออะไรแล้ว โห เลยว่าค่อนข้างแน่น ซึ่งณตอนนี้ความรู้สึกแรกที่ใส่คือถุงเท้าค่อนข้างหนา ตอนนี้มันตึงตรงนี้ เหมือนตรงนี้มันไปแอบพยุงมันเฉยเลยอะแล้วมันแอบรัดด้วย วิ่งมาได้1 กิโล โห มันมีการตึงนิดหนึ่ง ตึง แต่ตอนนี้สิ่งตึงสุดคือตึงน่อง ตึงมาก ตึงแล้วทำให้เราต้องวิ่งช้าลง สิ่งที่ผมใส่ตอนนี้คือใส่แผ่นรองของ Zamst ด้วย เพิ่งสังเกตพอซักแล้วอ่ะ ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นสี เหลืองๆซึ่งวันแรกที่เราเห็นมา มันเป็นขาวทั้งคู่อ่ะ ตอนนี้2 กิโลแล้วอาการก็คือ มันรู้สึกเรารัดข้อเท้าหน่อยๆแต่ว่า ตอนนี้ เริ่มเจ็บหน้าแข้งตรงนี้ มันปวดๆตึงๆ เดี๋ยวจะลอง วิ่งแล้วก็เดินเบาๆดู ตั้งใจว่าวันนี้สัก5 โลก็พอดูอาการแล้ว 5 โลแล้วครับ อาการ เจ็บรองช้ำ เบาๆ ไม่ค่อยรู้สึกว่าถุงเท้าคู่นี้มันเริ่ม support ดีแล้ว พอตอนนี้วิ่งเกิน 3 กิโลในรอบที่2เนี่ย รู้สึกมันดีขึ้น แต่ตอนนี้มีอาการเจ็บหน้าแข้ง ผมว่าการเจ็บหน้าแข้งผมมันน่าจะเกิดจากการที่ ไม่ได้ยืด เท่านั้นเองครับ วิ่งใหม่อาจจะวิ่งนานขึ้นเพราะพรุ่งนี้มันมี งาน City Run ของ Amazing Thailand เดี๋ยวจะลองไปวิ่ง